สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Viper00r นะครับผม วันนี้ก็ จะมาเล่นโหมด Rumble นะครับผม เพิ่มว่าผมไปค้นพบ เทคนิคเจ๋งๆมา <laughs> จริงๆ คนอื่นอาจจะรู้อยู่แล้วนะ แต่ว่าผมเพิ่งรู้อะ โหมด Rumble นี่เป็นโหมดใหม่ที่มาพร้อมกับซีซั่น4นี้นะครับ โหมด Rumble ก็คือ จะเป็นแบบ เล่น การเล่นจะเป็นแบบ deathmatch นับ score kill นะ เป็น map ขนาดใหญ่สุ่ม พื้นที่ ใน map ของ warzone นั่นแหละ จะเล่นกันแบบ 50v 50 นะ 50 ต่อ 50 ก็โดดร่มลงมาแล้วก็ วิ่งไล่ฆ่ากัน สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผมขั้นแรกก็คือ นี่ loadout ก็เตรียมไว้ ผมใช้ loadout เดียวกับ plunder ที่ผมเคยเตรียมไว้เนี่ย ผมจะใช้กราวเพราะผมจะ ทำปืนทองด้วยทำ skin ทอง แล้วก็นี่ใช้ sniper นะ ตรง loadout นี่ก็แล้วแต่คนเลย แล้วแต่ถนัดผมใช้พวกนี้ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ แต่งปืนประมาณนี้ ครับผม perk แบบนี้ อันนี้แล้วแต่คนถนัดแล้วแต่คนชอบนะครับ จะเอา Ghost มาก็ได้นะ ผมเอาระเบิดกับ Heartbeat Sensor ผมเอา Heartbeat Sensor มาเพราะว่า โหมดเนี้ยผมเดาว่าส่วนใหญ่คนก็เอาไปแบบผมเนี่ยสองอาวุธ ก็คงจะ ไม่มีใครเอา Ghost ไปหรอก มีก็น้อยอ่ะ ผมก็เลยเอา Heartbeat ไปเผื่อแบบ เราได้ที่ซุ่มดีๆ แล้วก็เช็คด้วย Heartbeat Sensor หรือเราจะบุกบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ต่อไปอีกอันหนึ่งที่สำคัญ อันเนี้ยคือไฮไลท์เลยที่ผมเป็นคนพบมา นี่ Field Upgrade อันเนี้ย มันเตรียมได้ 2 อย่างนะครับผม มันจะเหมือนโหมด Multiplayer พอ Field Upgrade มาเราจะเลือกได้ 2 อย่างจะใช้ด้านซ้ายหรือด้านขวา ผมเลือก อันแรกคือนี่เป็น Munition Box Munition Box ก็เอาไว้เติมกระสุนนะ แล้วก็นี่อันนี้เลยครับ Tactical Insertion คือมันจะ mark location จุดที่เราจะเกิดในจุดต่อไป เดี๋ยวมันวิธีการใช้งานเดี๋ยวผมพาไปดูใน gameplay จริงๆเลยดีกว่าครับผม โอ้ยอยู่หลังก้อนหินนะเว้ย โอ้โห ครบแล้ว first kill ด้วย โอ้ยลืมพากยิง
Your turn to die.
โหลืมเมาส์
Got that one.
Enemies halfway there. Step it up.
โห เนียนเหลือเกินให้มันเนียนจังวะ
Changing mags. Reloaded.
Reloading. Contact.
เ
Flare out. Drop point set.
ไล่มาอยู่ไล่มาอยู่ โหไม่โดน โอเค โอ้ย double kill เฉย ยิงไอ้นี่เรา ยิงผู้เราโคตรเชี่ย
Reloaded.
อืม
I'm on the wheel.
โอ้โหอยู่ตรงนู้นอีกตัว
Get it together. This ain't over yet.
ไหนวะ เฮ้ยไม่เชื่อรถ <laughs> ดิบักอ๋อแพ้จนได้ เทคพอร์ต
That's it. We've lost the objective. Enemy threats in the AO.
อยู่ฝั่งนี้ดี
Weapons hot.
ฝั่งนี้บวกง่าย
Hostile down.
I'll drive. Contact.
มีเพียบเลยฮะ
Drop point set.
We're in control. We've lost the lead.
Flare out. Drop point set.
We're losing ground. Step it up.
เวนละตก
Flare out. Drop point set. Low on ammo.
The lead. We pulled ahead.
Dead. Got it.
Enemy's got the lead. Hustle up. We've taken the lead.
Flare out. Drop point set.
ปืนไม่ได้
You've lost the lead, soldier.
กระสุนก็ไม่ได้เหรอ สุนหมดแล้ว อ๋อ เมื่อกี้เรายิงมันไม่ตาย โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นเลย
We're winning this. Keep it tight.
เย้ชนะ ด้วยแผนการอันแยบยลของ เรา
Hard fought, well earned.
Enemies in the area. Reloading. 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 I'll drive.
ตายแล้ว
Enemy movement.
ไปไหนวะนะ แล้วนั่นมันก็ไม่ดูเลยเขาวิ่งขนาดข้ามมาขนาดนั้น เดี๋ยวได้ตัวเก็บแล้ว
Drop point set. Contact! Reloading.
หืม ทำไมไม่โดน
Reloading!
เมื่อกี้ไม่โดนงง โอ้ยพลาด แพ้ โดนแพ้ได้ยังไง
Drop point set.
Changing max.
โอ้ หลับโดน เหลืออีกตัวมันอยู่กัน4ตัว
Drop point set.
We're halfway there. Keep going.
อือหือ ยังรออยู่เลย มาจากไหนวะ โอ้ไกลเลยทีนี้
Drop point set.
โอ้โดนดัก โอ้สองตัวเลย <laughs> ก็ไม่เห็นเรานะนั่นน่ะ อ้อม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  อยู่ด้านหลังละจะได้ยิงนี่ว่าประเด็นคือจะได้ยิงไหม โห ตรงนี้มันโล่งจังวะ หาที่พิงไม่ได้ ไหนวะ อ้ายตายจนได้ เหลืออีกตัวหนึ่ง
Keep hitting them. We have this.
ชนะ
Exceptional. This is who we are.